สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังรับชมอยู่นะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังติดตามทั้งเก่าและใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับ อยู่กับผมครับ ช่อง YouTube Nu Roi Et Channel นะครับ มื้อนี้นะครับผมมีกุ้งนะครับ กุ้งนี่กุ้งผมสิมากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้ก็ตำเองนะครับ บอกไว้เลยว่าสุดยอดนะครับ กุ้งนี่เด้งๆครับ หอมน้ำปลานะครับผักกินกับนะครับแต่มีนี่นะครับผักซี่หอมนะครับผักซี่หอมผักซี่หอมแล้วก็พริกหวานสีเหลืองครับมีอันนี้หน่อยนึงนะครับผักกระหล่ำหั่นนะครับกุ้งเด้งๆครับนี่สดๆบ่สดหรอกครับ กุ้งดองน้ำปลา <laughs> เย็นๆกรอบๆแซ่บๆนะครับ เดี๋ยวมาลุยกันเลยนะครับยั่วๆครับยั่วๆครับนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบสุดยอดเลยตำเองครับผมตำใส่อันนี้ต้นหนึ่งเลยนี่เป็นพวงแบบนี้เลยมันเป็นพวงเป็นมัดนะครับ นี่ครั้งแรกครับ กุ้งดองน้ำปลานะครับ พี่น้องมาได้อแซ่บๆเหมือนกันครับก็สิแซ่บน้ำกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ มาแซ่บๆเลยที่นี่อืมกรอบๆกลมกล่อมอืมเป็นเมนูที่สุดยอดอีกเมนูหนึ่งนะครับอืมเริ่มอืม เข้าเนื้อแล้ว แซ่บผมกับต้มน้ำปลา ใส่น้ำตาลพร้อมนะครับเราทิ้งไว้เย็นเรา ฟิตไว้นะ กลมกล่อม บอกไว้เลย เนี่ย น้ำจิ้มก็ เข้มข้นเข้มข้นครับ มารอให้พี่น้องน้ำลายแตกแล้วครับ สดเอาเลย พี่น้องนี่ โปะข้างบน เพื่อนๆจะได้เห็นด้วย นี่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  อืม อืม เด้งๆกรอบๆกลมกล่อม อืม กุ้ง เนื้อใสๆ อืม ใส่ช้อนพี่น้องไม่เห็นเนาะ ไต่มือโหลด อืม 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 แซ่บมากครับ กุ้งกับกรอบ มึง เนื้อใสๆ น้ำจิ้มย่างเด็ดครับ โอ้ อืม หวาน แซ่บมาก เนื้อยังหวานครับ อืม อืม เด้งมากเลย โอ้ยสุดยอดพี่น้อง แซ่บครับเมนูกุ้ง อืม อืม แซ่บคัก ใส่นี่ครับพอดี ใหญ่หลายก็ บ่แซ่บ น้อยหลายก็กินยาก นี่แหละ พอดี น้ำจิ้มเอาไปคัก สดเลย อืม น้ำจิ้มแซ่บมากครับ นี่ อืม อืม หามึงย่ำเด็กเลยครับ มันหาคือว่า อืม ต่อครับต่อครับมหัน มี คนโทรหานะครับก็เลยขออนุญาตรับสาย แป๊บหนึ่งมหัน มาแสบต่อครับ มา กุ้ง โตใหญ่ๆบ่ใหญ่ดอก พอได้กินแซ่บๆดองน้ำปลา อืม อืม หวานมาก อีกจักโตนะครับอีกจักโตสองโตเราก็ต้องลากันไปก่อน เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป นะครับ อืม อันนี้ที่เหลือนี่ก็ ปิดฝาไว้แช่ ฟิตไว้กินได้ คือเก่าครับ นี่ อืม วางโลนึงนะ อืม เยี่ยมมาก ส่งท้ายครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างแซ่บครับพี่น้อง อืม นี่ ส่งท้ายครับคำนี้ครับ อืม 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 แซ่บมาก อันนี้รากผักชี โอตาตำเฮ็ด น้ำจิ้มเมนูต่อไป อืม กรอบมาก เด้ง มันมีข้าว เรียบร้อยครับ แซ่บมากเมนูนี่ กุ้งแช่น้ำปลา <laughs> เออแม่นกุ้งแช่น้ำปลา กุ้งดองน้ำปลา นะครับเฮ็ดเองนะครับ โอเคครับ ก็ลากันไปก่อนนะครับจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง YouTube นุ Roi Et Channel ด้วยนะครับ ฝากไว้น้ำครับพี่น้องครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ สุดยอด